สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูเครื่องเป่าลมไร้สายนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง OSUKA นั่นก็คือรุ่น OCJB แปดสี่หก ซึ่งถ้าใครกำลังมองหาเครื่องเป่าลมแบบไร้สายนะครับ ที่สามารถเป่าได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ แล้วก็เข้าถึงได้ทุกที่ จะเป่าน้ำเป่าฝุ่น เป่าระบายความร้อน หรือว่าทุกปัญหาที่ต้องใช้ลมนะครับ ตัว OCJB แปดสี่หก ตัวนี้นะครับ ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียว เพราะว่าตัวเครื่องเปล่านะครับ ราคาแค่พันต้นๆเท่านั้น และตัวที่ผมเอามารีวิวให้ดูในวันนี้นะครับ เป็นรุ่น OCJB แปดสี่หก เอ็ม หนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นรุ่นที่มีแบตเตอรี่มาด้วย โดยจะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ด้านในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือกับใบรับประกัน ถุงเก็บฝุ่น ท่อเป่าดูดสำหรับต่อยาว ท่อเป่าดูดนะครับแบบสั้น แท่นชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่หนึ่งก้อน แล้วก็ตัวเครื่องเป่าลมไร้สาย สำหรับการรับประกันนะครับ เขารับประกันให้ หก เดือน สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้นะครับ ตัวเครื่องเป่าลมนะครับ ตัววัสดุนะครับจะเป็นพลาสติก ตรงด้ามจับนะครับ เขาจะหุ้มยางกันลื่น ทำให้เวลาที่จับนะครับ จะจับถนัดมือ ในส่วนของสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นแบบมือบีบนะครับ ทำให้เวลากดนานๆนะครับ ไม่เมื่อย แล้วก็มีปุ่มล็อกนะครับ สำหรับล็อกไม่ให้กดสวิตช์ ซึ่งเวลาล็อกนะครับ ให้เรากดลงไปแบบนี้ ตัวสวิตช์นะครับ ก็จะกดไม่ได้ มอเตอร์ของตัวเครื่องนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่าน เลยทำให้มีแรงลมนะครับ ค่อนข้างแรง แล้วก็ทำให้ตัวเครื่องนะครับ มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา โดยน้ำหนักตัวเครื่องเปล่านะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก กิโลกรัม แต่เมื่อใส่แบตเตอรี่และท่อแล้วนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเท่านั้น ที่ด้ามจับด้านบนนะครับ จะมีสวิตช์สำหรับเลือกระดับความแรงของลม แล้วก็มีจอ display นะครับ สำหรับบอกระดับความแรง บนสุดนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ บอกระดับแบตเตอรี่ สำหรับแรงลมระดับที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที ระดับที่สองนะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที และระดับที่สามนะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที แบตเตอรี่ที่ให้มาในชุดนะครับ จะเป็นแบต Ultracell รุ่นใหม่ ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ สี่ แอมป์อาว ด้านหลังตรงนี้นะครับ มีที่เช็คปริมาณแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบ Multi Power Plus ซึ่งจะสามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือช่างของ OSUKA นะครับ ได้ทุกรุ่น สำหรับแบตที่แนะนำให้ใช้กับเครื่องเป่าลมรุ่นนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ไม่ต่ำกว่า สี่ แอมป์อาว ตัวท่อเป่าดูดที่ให้มานะครับ สามารถต่อท่อสั้นแบบนี้ หรือจะต่อทั้งสองท่อนะครับ ก็จะได้ความยาวแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะครับ สำหรับใครที่จะล้างแอร์เองนะครับ ถ้าคุณมีสองตัวนี้ก็จะทำให้การล้างแอร์นั้นนะครับง่ายขึ้น และก็เสร็จเร็วขึ้น โดยการล้างแอร์นะครับ เราจะใช้เครื่องฉีดน้ำไร้สายนะครับ ในการล้าง โดยปรับความแรงนะครับที่ระดับหนึ่ง ซึ่งความแรงระดับนี้นะครับ ไม่ทำให้ครีบล้ม ซึ่งถ้าคุณไม่ไปจ่อใกล้ๆนะครับ ในส่วนของพัดลมโพรงกระรอกนะครับ ก็สามารถล้างให้สะอาดได้ ซึ่งหลังจากที่ล้างคอยเย็นแล้วนะครับ เราก็จะใช้เครื่องเป่าลมไร้สายนะครับ เป่าไล่น้ำ แล้วเมื่อเป่าจนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปล้างคอยร้อนกันต่อ หลังจากที่ล้างคอยร้อนแล้วนะครับ เราก็จะใช้เครื่องเป่าลมไร้สายนะครับ เป่าไล่น้ำที่ค้างออก นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถเอาไปเป่าฝุ่นนะครับ ในเคสคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือเป่าฝุ่นในห้องเครื่องรถยนต์ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้ก็ได้ ซึ่งวิธีทำนะครับก็ง่ายๆครับ เพียงต่อท่อตรงจุดดูดลมนะครับ แล้วก็เอาถุงเก็บฝุ่นนะครับ มาต่อตรงปลายเป่า ก็จะได้เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้ครับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ สามสิบ นาที ตัวเครื่องฉีดน้ำไร้สายนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถดูรีวิวที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ได้นะครับ สำหรับตัวเครื่องเป่าลมไร้สายกับเครื่องฉีดน้ำไร้สายนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมทิ้งพิกัดไว้ที่ด้านล่าง สุดท้ายนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในคลิปหน้าจะพบกับสาระอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Micicon DIY กันนะครับ